สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวสิงคโปร์นั้นโก้จริงๆ <laughs> ทีนี้เราจะไปสิงคโปร์นี่เราต้องเตรียมอะไรไปบ้างครับเพื่อนๆต้องเตรียมตัวเตรียมเอกสารอย่างไร กายเราต้องพร้อมอยู่แล้วนะครับ เอกสารที่ต้องเตรียมนั้นก็คืออันแรกเลยสำคัญมากก็คือหนังสือเดินทางก็คือพาสปอร์ตนั่นแหละครับ ก่อนหมดอายุ หก เดือนนะเพื่อนๆนะนะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็ไปโหลดแอปที่ชื่อว่านะครับ เอส จี Arrival Card นะครับก็คือเอ่อหนังสือกรอกคนเข้าเมืองของสิงคโปร์เป็นแอปพลิเคชันนะเพื่อนๆนะ ใส่ลงไปเลยชื่ออะไรนะฮะ name นะ surname sex นะ sex นี่เพศนะ อย่าไปเติมว่า everyday นะเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะที่เขียนว่า require สีแดงๆเนี่ยต้องเติมเลยนะครับ มาถึงสิงคโปร์วันไหนพักอยู่กี่วันเดินทางกลับวันไหนพักโรงแรมอะไรต้องใส่หมดเลยนะครับ ส่วนเราจะซื้อซิมหรือจะซื้อโรมมิ่งนั้นก็ได้ทั้งสองอย่างล่ะเพื่อนๆนะครับ ทีนี้ประกันการเดินทางจำเป็นหรือไม่นะครับ ไปเที่ยว สองสาม วันซื้อไปเลยก็ได้ สองร้อย กว่าบาทถูกๆนะครับ เงินน่ะก็แลกไปให้พอนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าเงินน่ะมีไหมนะครับ เพราะว่าโอ้โหค่าใช้จ่ายแพงเหลือเกินครับเพื่อนๆครับ ทีนี้พอไปถึงตม.ที่สิงคโปร์เนี่ยเขาจะดูอะไรบ้าง เขาจะตรวจอะไรบ้าง หนึ่ง พาสปอร์ตครับ ตั๋วเครื่องบินไปกลับครับ หมอพร้อมครับ โรงแรมที่พักครับ พาสปอร์ตนี่แน่นอนต้องยื่นไปเลยนะครับ แล้วก็ตัวหมอพร้อมเนี่ยนะฮะเขาก็จะดูไอ้ตรงไอ้วัคซีน certificate นะครับ ผมไปเดือนพฤศจิกายน หกห้า ตอนนั้นยังเคร่งครัดอยู่ยังยังดูอยู่นะครับ ตั๋วเครื่องบินไปกลับนี้ต้องโชว์นะเพื่อนๆนะ ต้องโชว์เลย ไปแนะแนบพร้อมพาสปอร์ตเลย เราพักโรงแรมอะไร ต้องระบุลงไปอย่างชัดเจนเลยนะครับ เอาใบจองโรงแรมเนี่ยไปเลยนะครับ พอถึงสนามบินแล้วนะครับ เพื่อนๆครับ ถึงสนามบินแล้วเพื่อนๆจะทานอาหารในสนามบินก็ได้นะครับนะฮะผมทานไปแล้วก็น้ำตาไหลไปนะฮะ เพราะว่าแพงเหลือเกินนะครับ จากนั้นก็ซื้อไอ้ตัวนี้ครับ บัตรเดินทางนะฮะ ทั้งรถยนต์ทั้งรถไฟนะฮะ รถบัสรถไฟนะฮะ เชื่อมโยงกันหมดเลย หรือเพื่อนๆจะใช้บริการของ KBank ก็ได้นะ YouTrip เนี่ยนะครับ แต่ว่าต้องขอก่อนเดินทาง สอง อาทิตย์นะ อันนี้ได้ฟรีนะ ผมไปเที่ยวมาแล้วผมถึงได้นะ เพราะว่าผมไปขอฉุกเฉินเนี่ยเราก็นั่งรถบัสไปแล้วนะครับ เข้าสู่ตัวเมืองสิงคโปร์แล้วครับ นั่งรถบัสครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้เรากำลังออกจากสนามบินชางฮีนะครับ เพื่อที่จะไปที่พักโรงแรมที่พักนั้นเนี่ยอยู่ที่ ถนนเกลังนะครับ เป็นย่านในเมืองนะครับอันนี้บรรยากาศของรถบัสนะฮะผมก็ยังวนอยู่ในสนามบินเนี่ยนะฮะ ไป terminal ต่างๆเนี่ยเข้าใจว่า นะครับน่าจะไปครบทุก terminal นะครับ เดี๋ยวดูก่อน นะฮะ
Geylang.
เพื่อนๆครับตอนที่ผมเดินทางไปเดือนพฤศจิกายนหกห้าที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะครับเพื่อนๆครับ ก็มีโอกาสได้นั่งแท็กซี่แท็กซี่ก็บอกว่าสิงคโปร์นั้นเป็นเมือง clean and green นะสะอาดแล้วก็เขียวสดงดงามนะครับแหมเราก็ว่าขี้โม้นะครับแต่พอดูเข้าจริงๆก็สะอาดจริงๆสายไฟเนี่ยก็น่าจะลงดินทั้งหมดนะครับ แล้วก็ผมไปเดือนพฤศจิกายนนะยังเคร่งครัดกับโควิด สิบเก้า อยู่เลยนะครับผมถ่ายนักไอผมถอดหน้ากากเนี่ยนะ เพราะว่าหายใจไม่สะดวกบนรถบัสเนี่ยเขายังชี้ให้ผมใส่หน้ากากกลับคืนมาเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้คือสภาพบ้านเมืองของสิงคโปร์นะครับถามว่ารถติดไหมติดนิดเดียวนะครับนะติดนิดเดียวก็ก็เดินทางต่อได้สะดวกสบายครับเพื่อนๆครับชมบ้านเมืองของเขานะ
Next stop, Arthur Findlay Avenue.
สำหรับจุดหมายปลายทางของผมนั้นก็คือถนนเกลังนะครับย่านเกลังนั้นเป็นย่านที่พักราคาถูกนะครับ แต่ที่เราจองไปนั้นเนี่ยก็ราคา สองพัน กว่าบาทต่อคืนห้องห้องเล็กนิดเดียวนะครับ นี่ก็ลงรถก็ลงผิดถนนแหละครับเพื่อนๆครับลงอีกถนนหนึ่งนะเอ้ยถนนเกลังมันไม่เจริญขนาดนี้นี่นานะครับลงอีกถนนนะก็เดินกลับมาประมาณเอ่อสี่ห้าป้ายรถเมล์นะครับนี่มาย่านเกลังนี่แหละครับ เออเราดูตึกรามบ้านช่องก็เหมือนปักใต้บ้านเรานะวัฒนธรรมก็เหมือนมาเลแหละครับเพื่อนๆครับเนี่ยนะเหมือนมาเลเดียเลยนะครับตึกก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ โรงแรมที่พักก็อยู่ในซอยนะฮะก็อยู่ในซอยนะครับนะฮะตรงไหนที่เป็นบัสเลนรถอื่นก็จะไม่เข้ามาจอดนะนะครับนี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ
ครับเพื่อนๆครับในขณะที่กำลังจะเดินไปที่พักที่โรงแรมเนี่ยนะครับบังเอิญบังเอิญมาเจอปั๊มปั๊มเอสโซนะครับแต่ว่า เป็นปั๊มเอสโซที่ให้เพื่อนๆดูนะให้เพื่อนๆ
คือที่หัวเราะนี่ไม่ใช่อะไรไม่ใช่ไปบูลลี่เขานะเพื่อนๆแต่ว่าเห็นปั๊มมันเล็กมากนะครับ นะฮะอ้าว สำหรับที่พักส่วนใหญ่ไม่ไม่มีอาหารเช้านะเพื่อนๆนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปเที่ยวครับผมสวัสดีครับ